เรียกได้ว่าเรื่องราวบานปลายค่ะ เมื่อคุณเสือดุสิตและก็เมลายนั้น เตรียมนัดวันเพื่อขึ้นสังเวียนเพื่อชกมวยกันเอง และล่าสุดนะคะ คุณเสือดุสิตค่ะนั้นก็ยอมพูดแล้วว่าจะไม่ต่อยกับเมลาย เพราะสาเหตุว่าพอต่อยไปเนี่ยเมลายก็สู้ไม่ได้แล้วก็จะอายกันเปล่าๆก่อนล่าสุดนะคะ ลุงโทนี่ค่ะนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังเสือดุสิตกับเมลายเนี่ยเตรียมวางมวยจากกรณีที่เสือดุสิตนะคะ นั้นได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความไว้อย่างชัดเจนว่า ผมไม่ต่อยหรอกกับเพื่อนน่ะเพราะต่อยไปเมมันก็สู้ผมไม่ได้ จะทำให้เพื่อนผมอายเปล่าๆ ต่อยให้คนเขาด่าเราทำไม ผมไม่เอาแล้วความดัง ผมกลัวจริงๆ ให้ผมต่อยกับคนที่ผมรักเนี่ยผมทำไม่ลงหรอก ผมแค่อยากออกมาเตือนสติให้มันเนี่ยขอโทษเขาแค่นั้นจริงๆ ไม่มีเจตนาอื่น มันเตลิดกันไปใหญ่จนกลายเป็นผมกับมันเนี่ยทะเลาะกันเพื่อแลกกับเงินตราและก็ความดัง ผมทำหน้าที่เพื่อนได้แค่นี้แหละ ส่วนผมเนี่ยจะขายรถมือสองกับสบู่แบบนี้ดีกว่า ผมพบความสุขที่แท้จริงแล้ว ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ไว้แค่ขายของแค่นั้น ความดังไม่ต้องเอามาหมอบให้ผม ผมไม่ต้องการ นั้นผมเนี่ยจะสอนอีสอนเพื่อนสอนลูกผมได้ยังไง ผู้ชายมือสองภาษีขาดเกิน ของแท้เปิดก่อนแต่ปูด งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณเสือดุสิตโพสต์ไปเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นอ่ะ งานนี้คุณลุงโทนี่ค่ะก็ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวอีกครั้งแล้วค่ะ โดยทำให้เรื่องราวดราม่าเนี้ยดู soft ลงไปมาก และเรียกรอยยิ้มจากชาวเน็ตไปได้ไม่น้อยค่ะโดยลุงโทนี่นะคะก็ได้โพสต์ระบุข้อความสั้นๆเอาไว้ค่ะว่าเมลายรัชดา เสือดุสิตขี้ตรีนกู กูต่อให้สองตัวนี้ขึ้นสังเวียนกับลุงเลย กูใช้มือเดียวด้วยท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่า ตามทุกเรื่องจริงๆ ชอบชอบ เก็บแรงไว้เคี้ยวข้าวนะลุงผมเป็นห่วงนางงอกออกตัวแรงเกินปัน ซึ่งงานนี้นะคะ เราก็ต้องคอยติดตามค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะ คุณเสือดุสิตเนี่ยหลังจากปฏิเสธไม่ขึ้นสังเวียนแล้วเพื่อรักษากับมิตรภาพเนี่ย งานนี้คุณเมลายเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างค่ะ